ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์หายไปหลายวันเลยนะครับผมและทีมงานก็ไปร่วมยินดีนะครับ กับช่างใหม่ที่เขาเปิดร้านใหม่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เขาบอกว่า เรียนเชิญท่านอาจารย์ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ <laughs> โอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมโอ้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกว่าไงดีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาตัดผมเป็นก็เพราะว่าดูจากช่องก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ ผมก็รู้อยู่นะครับว่าผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่อะไรที่ไหนนะครับ ผมก็แค่สอนขั้นพื้นฐานนะครับ ผมนะครับ ก็พอที่จะจับปัตเตอร์เลียนได้ละเองนั่นนะก็นะครับก็ไปร่วมยินดีที่จังหวัดนครพนมก็ท่านเขาพี่น้องเขาเรียนเชิญไปนะครับ ก็จ่ายค่าน้ำมูกน้ำมันให้ก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เอาตังค์อะไร แล้วว่าเขาให้อยู่แต่ผมไม่เอาผมไม่รับนะครับนะครับ ก็ดูช่องเราก็ดีใจแล้วนะครับ ผมก็เลยเสียเวลาไปหลายวันนิดนึง พอดีไปแล้วก็แวะไปเที่ยวจังหวัดนครพนมสลายวันเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็มีคำถามนะครับ ถามเข้ามาว่า อาจารย์ ตัดผมแต่ละข้างเนี่ย มันตัดไม่เท่ากันสักที จะมีวิธีแก้ยังไงล่ะ เออเราก็คิดว่าตัดผมแต่ละข้างมันเป็นยังไง ก็ตัดว่า ก็เข้าถามพี่เข้าไปว่าให้ทีมงานถามเข้าไปว่าตัดแต่ละข้างหมายความว่ายังไง ไม่หมายถึงว่าตัดฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย เวลาขึ้นฝั่งหนึ่งมันสูง ไปกลับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันตัดต่ำมันเป็นแบบนี้ประจำเลยจะทำยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เป็นนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เป็นนะครับ มันเป็นมุมมองจะบอกว่ายังไงดี มันเป็นมุมมองที่เรายืนไม่ถนัดเนาะหรือว่ามันเป็นมุมมองที่เรายืนถนัด แต่ว่าเรากลับไปวนที่เก้าอี้ตัดผมมันก็เลยแบบมุมมองในการตัดนะผมพูดประมาณนั้นแล้วกันผมไม่ได้ลงลึกนะ คือวิธีแก้ของผมก็คือถ้าผมตัดฝั่งทางด้านหนึ่งต่ำคือชอบตัดต่ำใช่ไหมอย่างเช่นลูกค้าบอกว่ารองทรงสูง แต่ว่าย้านตัดแต่ว่ารองทรงกลางหรือรองทรงต่ำชอบตัดต่ำผมก็จะไถแม่งสูงเลยผมไถสูงขึ้นไปก่อนเลย เกือบเปิดข้างเลยแล้วกันอีกฝั่งหนึ่งชอบตัดต่ำนะครับ อีกฝั่งทางด้านนู้นชอบตัดต่ำแม้ว่าเราจะพยายามตัดสูงไถขึ้นไปสูงเนี่ย แต่ว่าในจะว่ายังไงเนาะเวลาเราไถเอาขึ้นไปเนี่ย เราจะเหมือนว่าสูง แต่ว่าเราจะเผยอปัตเตอร์เลียนออก พอเรามายืนดูด้านหลังก็จริงว่า <laughs> ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งบานออก มันเผยอปัตเตอร์เลียนออก มันก็เลยบานโอ้ผมก็เลย ที่จริงอันนี้ผมแก้ไขมาได้ หลายปีแล้วนะครับ ประมาณ 7-8 ปีแหละ แต่มาพูดให้ฟังเพราะว่าช่างใหม่ติดคำถามนี้ผมก็มาตอบให้แล้วกัน ก็วิธีแก้ก็คือให้ช่างใหม่ถ้าท่าน ผมว่าเอาข้างต่ำก่อนดีกว่านะ เพราะว่าส่วนมากเขาติดข้างต่ำ ถ้าท่านตัดข้างหนึ่งที่ยืนอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านตัดต่ำให้ไถสูงขึ้นไปเลย ผมคิดว่าเอาไปเลยสักไป1 นิ้วเลยแล้วกัน นี่ ก็เหมือนตัวนี้ที่ผมขูดเหลี่ยมนี่แหละ ผมแก้เกมไว้แล้ว ก็คือถ้าฝั่งที่ท่านตัดต่ำท่านก็ตัดสูงขึ้นไว้นะครับ ส่วนท่านที่ท่านไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าท่าน ตัดสูงก็ตัดต่ำไว้นะครับ ก็จะรับกันประมาณนั้นเลย ลองทำดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมนะ ส่วนช่างที่เก่งหรือหลายปีแล้ว หรือนั่นก็อย่าว่ากัน เพราะว่าพูดในเรื่องของช่างใหม่นะ ไม่ใช่ช่างแบบที่ ไปเรียนตามคอร์สนะครับ ผมไม่ได้เอานะ อันนี้ผมบอกว่าไปเรียนออกหน่วยตัดผมจริง ที่จ่ายเงินเป็นแค่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ พันนิดหรือ900กว่าบาท800กว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็น เสียค่าคอร์ส 9,000 บ้างนะครับ 15,000 บ้าง 25,000 2อะไรก็มีก็เยอะแยะไม่ได้ว่ากัน อันนั้นเขาเป็นนะครับอันนั้นเขาเป็นจริงคือจับมือกันตัดจริงครับ แต่อันนี้ก็เราเป็น คือช่างใหม่เขาบอกว่าจะออกหน่วยคำว่าออกหน่วยมันก็สอนส่วนรวมนะครับผม ก็ เกิดมาจากการสอนส่วนรวมดังนั้นผมจะบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นทริคเด็ดเลย นะครับที่ผมชอบใช้เวลานี้ผมก็จะ ถ้าข้างไหนที่ผมตัดต่ำผมก็ไถสูงขึ้นไปเลยประมาณ1 นิ้วเลยโอ้โห บางท่านบอกว่าอ้าวอาจารย์มันเปิดข้างแล้วเนี่ยช่างหัวมันครับเปิดข้างไปเลย เขาบอกลองสูงผมเด็กขึ้นไปเลยสูงเลยเปิดข้างเลยครับ พอกลับมาอีกฝั่งทางนู้นมันด้าน ดืนยังไงก็ดูแล้วว่าเราตัดสูงแต่กลับพอมาดูกระจกด้านหลังแม่งต่ำอยู่ดี นะครับผมเลยดึกสูงกว่าเดิมเลยนะครับอันนี้เปิดข้างเลย <laughs> เปิดข้างเลยคือมันเป็นมุมมองที่เราไม่ถนัดครับจริง ลองดูนะ พอเรากลับมายืนดูกระจกด้านหลังเราลองทำดูอ้าวเฮ้ยเท่ากันเลยนะครับมันก็จะมีที่มันเป็นบานๆมันก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าเรายังไม่ลบเหลี่ยมไง เดี๋ยวเราก็มาลบเหลี่ยม นะครับ คือมันเท่ากัน ตอนแรกผมก็ ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำแบบหัวแรกแล้วก็ได้เลยนะ มันก็ลืมอยู่ดีนะครับ มันต้อง ไม่ว่าอะไรจะ ไม่ว่าอาชีพไหนที่จะเป็นมือเทพ มือเซียนระดับขั้นเทพนะครับ ต้องผ่านการทำซ้ำๆนะครับ ช่างใหม่ต้องจำไว้นะครับ อันนี้มี <laughs> พอดีผมเอาขนมมา เวลาเด็กร้องไห้เยอะๆเด็กเล็กๆนะครับ ผมก็เลยเอาขนมมาไว้หยอกไว้ให้นั่นนะครับ ก็ เด็กก็ถือขนมก็หยุดร้องไห้ไปนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ มีเด็กใหญ่ซื้อมาบ้างนะครับ ก็เป็นรายได้เสริมครับ นะครับ ก็แบบนั้นแหละนะครับ ข้างไหนที่เราตัดต่ำเราก็ตัดสูง ข้างไหนที่เราตัดสูง เราก็ไปตัดต่ำนะครับ ลองสลับลองสลับดูมันก็จะไม่ชิน มันก็จะไม่ชำนาญเนาะเราก็ต้องใช้เวลาตัดไป ไม่ใช่หลักสิบแน่ ผมว่ามันต้องหลัก30ถึง50นะครับ บางทีเราก็ลืมเราก็ตัดมามันก็เอาก็กลับมาหัวต่อไปแล้วก็ลืมบางทีเรา คือในมุมมองของการยืนตัดผมนะครับ เวลาเราหมุนนะ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านไหนที่หมุนเก้าอี้นะครับ ถ้าท่านไหนที่หมุนเก้าอี้นี่อาจจะได้นะ แต่ว่าสำหรับผมนี่แล้วก็ช่างใหม่ผมถามเข้าไปว่าช่างใหม่ได้เดินรอบเก้าอี้หรือเปล่า หรือว่ายืนอยู่กับที่เดียวแล้วก็หมุนเลย ก็เดินรอบเก้าอี้นะครับ ก็น่าจะเป็นสถานการณ์เดียวกับผม นะครับ ผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ นะครับ คือทำซ้ำๆครับ ไม่ว่าใครจะเป็นช่างเทพช่างเซียนมาก่อนเขาก็ต้องผ่านการทำซ้ำๆมาครับ อย่างที่ผมบอกช่างใหม่ว่า โอ้โหอาจารย์บอกก็พูดซะเยอะเกินเลยบอกว่าให้ตัดผมเป็นร้อยหัวกว่าจะเก่ง <laughs> คุณลองนับหัวอยู่นะ ตั้งแต่คุณเริ่มออกไปเรียนอ่ะ บางที เอ้ยกำลังจะเข้าใจแล้วว่ะแต่ว่าคุณไปแล้ว20หัวแล้วนะครับ ขนาดกำลังเริ่มจะเข้าใจว่า โอ้เรามันต้องทำแบบนี้แบบนั้นน่ะ คุณตัดไปแล้ว20หัวแล้วนะ คุณลองสังเกตดูนะครับ ไอ้พันหัวเนี่ยไม่ยากครับ1,000หัวเนี่ย <laughs> หลักร้อยเนี่ยผมว่ากระจิ๊ดเดียวเองนะครับ หลักสิบไม่ต้องพูดเลยนะครับ ขนาดโดนเขาด่ายังกี่หัวแล้วตัดมา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เขาบ้าง ไอ้ตัวเขาเองเด็กด่าบ้างก็มีนะครับ หลักสิบกว่าหัวแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดไอ้15 16หัวแล้วเป็นเลยโอ้โหผมว่ามันวิเศษเกินนะครับ ก็หลายท่านนะครับ ถามเข้ามาบอกว่าอาจารย์พอจะรู้จักอาจารย์ที่มีฝีมือเทพๆหรือเปล่า แบบตัดไอ้ผมสัก 10 กว่าหัว แล้วก็เป็นแล้วเปิดร้านเลยนะครับ ผมก็ มัน คือเขาก็อยากเป็นเร็วแล้วผมก็เข้าใจ แต่ว่ามันยากยากอะเนาะ คือมันไม่ใช่ คืออาจารย์เขาก็สอนดีนะ คือจับมือเราตัดเนี่ยก็สอนตัวคุณสองคนเลยก็มีนะครับ ก็อันนั้นก็แล้วแต่คอร์สเขาจะเอาเท่าไหร่นะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าสอนรวมนะ ไม่ได้ว่าสอนออกหน่วยนะ อันนั้นเขาแบบจับมือทำสอนในร้านเลย ก็อาจจะหลายหมื่นบ้าง แต่ว่ามันก็อยู่ที่คุณเหมือนกันนะครับ เขาสอนจริงจัง แต่ว่าคุณยังไงล่ะ พอเขาบ่นนิดบ่นหน่อย คุณก็แบบว่า อ้าว เสียตังค์แล้วอะไรก็อะไรก็จะมันหลายอย่างครับ มันหลายอย่างจริงนะ บางทีคนที่เขาออกหน่วยเนี่ยเขาเสียไม่กี่ร้อยเขาก็เป็นก่อนคุณก็มีนะครับ อ้าว จริงนะครับ อันนี้ผมไปเรียนนะครับ ตอนปี 53 แล้วกันนะ ผมพูดคร่าวๆให้ฟัง ผมก็เสีย 200 กว่าบาทนะครับ เป็นคอร์สรวมนะ ก็นักเรียนก็ประมาณ โอ้โห น่าจะ 30 ขึ้นครับ 30 ก็แล้วแต่ใครจะสนใจไม่สนใจนะครับ ไอเราก็ยืนเบียดชะเง้อเข้าไปนะว่า โอ้ อยากเห็นว่าท่าตัด แต่ขนาดเราอยู่ด้านหลังเราก็เป็นนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรกันมากมายนะครับ ก็เอาแบบที่ผมบอกแล้วกันนะครับว่า ให้ถ้าตัดฝั่งไหนต่ำก็ให้ตัดฝั่งนั้นสูงนะครับ ถ้าตัดฝั่งไหนสูงก็ให้ตัดฝั่งนั้นต่ำ ลองสลับขั้วกันดูนะครับ ก็จะทำให้พี่ๆประสบความสำเร็จ แล้วก็จะแปลกใจว่า โอ้ มันทำแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ลองทำดู อาจจะไม่ใช่หัวสองหัวที่เราจะจำได้นะครับ อาจเราทำเป็นแล้วก็เวลาหัวที่สามมาเราก็ลืมอีก เราก็ไปตัดลืมไถสูงอีก เราก็ลืม มันก็กลายเป็นอีหรอบเดิมนะครับ เราก็ถ้างั้นเราก็พยายาม เอ้ย ฝั่งนี้กูต่ำกูไถขึ้นสูงเลยดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับ